ช็อกวงการทีเดียวเลยล่ะค่ะ เมื่อชอนและคามิล่าประกาศกลับไปเป็นเพื่อนกันหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 2 ปี ทำเอาสะเทือนวงการเลยจริงๆล่ะค่ะสำหรับคู่รักป๊อปสตาร์แห่งยุค อย่างชอว์น เมนเดสและคามิลา คาเบลโล ที่ร่วมเส้นทางรักกันมานานกว่า 2 ปี และล่าสุดทั้งสองคนก็ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่า จะกลับไปเป็นเพื่อนกัน โดยทั้งคู่ก็ได้โพสต์ข้อความลงบน Instagram Story ระบุเอาไว้ว่า ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า พวกเราตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์รักลง แต่ความรักที่เรามีให้กันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งมันยิ่งใหญ่กว่า เราเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนสนิท และตอนนี้เราจะสานสัมพันธ์แบบเพื่อนสนิทต่อไป เราซาบซึ้งใจมากๆสำหรับการสนับสนุนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ จากคามิล่าและชอน ย้อนกลับไปเมื่อกลางปี 2019 เป็นครั้งแรกที่ชอนและคามิล่าได้มีโอกาสเปิดตัวครั้งแรกในฐานะคนรัก และก็เป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เพราะทั้งสองคนนั้นเริ่มจากการเป็นเพื่อนสนิทที่ใกล้ชิดกันมาก่อน พอมาคบกัน ทั้งคู่ก็มักจะแสดงความรักที่มีต่อกันออกสื่อ แบบไม่มีเขินมาโดยตลอด ทั้งคู่เดินจับมือ ทั้งจูบออกสื่อ ชื่นหวานกันมากๆเลยล่ะค่ะ แฟนๆก็ต่างเสียดายแต่ก็เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ